ก่อนจะเล่าเรื่องที่อาตมามีประสบการณ์ตรงกับเขาเนี่ยเล่าเนื้อข่าวแล้วกันเนาะ ให้ฟังก่อนหลายท่านอาจจะนึกว่าเอ๊ะพระพลคนไหน ก็ พระพลที่ลุงพลน่ะพวกเรารู้จักลุงพลป้าแตนใช่ไหมศรัทธานับถือ แล้วลุงพลก็ไปสร้างพญานาคให้พระพลใช่ไหม เขาอยู่วัด ด่านพระอินทร์ใช่ไหม ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งนะ จังหวัดมุกดาหารนี่เนี่ย คือ แม่ชีท่านหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นยังเป็น คนธรรมดาเนาะ เริ่มใส่ศรัทธาจากการแนะนำของพระ รูปไหนไม่รู้ล่ะนะว่าพระนี้เก่งอย่างนู้นอย่างนี้พอไปถึง ก็ถูกทัก ทักทายด้วยแบบว่ามีลางอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคือทักว่ามีเคราะห์มีกรรมมีเวรก็แล้วแต่ ทักว่าโดนของ ทักว่าอดีตชาติเคยเป็นภรรยาของเขา คือมันอาจจะเริ่มต้นจากการที่ทักว่าโดนของปากคอสั่นเนี่ย นะให้กินอะไรก็ไม่รู้เข้าไปก็ยิ่งสั่นใหญ่เลย ก็เลยเชื่อศรัทธา พอพระพลอ้างว่า เคยเป็นอดีตชาติของเขาเป็นภรรยาในอดีตชาติของเขาในสมัยที่เขาเป็นพญานาค ก็คือเป็นคู่ผัวตัวเมียกัน ก็เริ่มชักเชื่อละทีนี้ หนักกว่านั้นก็ไปบอกว่าอดีตชาติเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ย ซึ่งต่อมามาบวชชีใช่ไหม เป็นลูกหลานของเจ้าของที่นี้ ซึ่งก็ควรที่จะมาตรงนี้ และหนักยิ่งกว่านั้นก็คือ บอกว่า พ่อของผู้หญิงคนนี้ ถึงคราวเคราะห์จะต้องเสียชีวิตเพราะฉะนั้นต้องมาทำบุญ มาปฏิบัติธรรมที่วัด พูดง่ายคือ พูดให้อีกฝ่าย เข้ามาใกล้ชิด เพื่อจะเป็นโอกาสที่ตัวเองได้ทำมิดีมิร้ายกับเขา เนี่ยที่มาที่ไป สั้นๆมุกแบบเนี้ยทำแล้ว บ่อยๆทำซ้ำๆ กลับไปที่ประเด็นที่จะมาหยิบยกเนาะ เมื่อหลายปีก่อนนะมีคณะญาติโยมจาก จังหวัดสงขลานะชาวหาดใหญ่แล้วกันเนาะ ก็ ศิษย์คุ้นเคยอาตมาในระดับหนึ่งนะมีมีคุณแม่บุญธรรมนะเป็นผู้นำมานะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อคุณแม่แล้วกัน เขาก็นิมนต์อาตมาเพราะว่าเป็นทางผ่าน อาตมาอยู่กรุงเทพใช่ไหมเขามาจากหาดใหญ่ก็นั่งรถทัวร์มาโดยการนำของหลวงพ่อที่น่าเคารพรูปหนึ่ง ที่วัดชื่อดังแห่งหนึ่งใน จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ ก็มีโอกาสได้เดินทางไปนมัสการหลวงพ่ออัมพวะเอ่อหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันเนาะ ซึ่งตอนนั้นท่านก็มรณภาพแล้วล่ะนะ ไปไหว้ครูบาอาจารย์ต่างๆที่มีชื่อเสียง ถ้าจำไม่ผิด คณะทัวร์คณะนั้นเนี่ย ชื่อว่าอืม ทัวร์ไหว้พระอรหันต์อะไรสักอะไรทำนองนั้นนะเออเอาละชื่อมันจะชื่ออะไรแล้วแต่เอาเป็นว่าเราไปไหว้ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียง แต่เราไปพัก ที่วัดแห่งนี้ เพราะว่า อดีตเนี่ย เจ้าอาวาสวัดหนึ่งที่มาด้วยกับคณะเนี้ยซึ่งไม่ใช่หลวงพ่อที่น่าเคารพนี่นะท่านเคยอยู่ที่นี่มาก่อนเป็นเจ้าอาวาสมาก่อน ก่อนที่พระพลจะมา พระพลจัดทอดพระป่า ก็เลยนิมนต์พระอาจารย์รูปนั้นมา ก็มาเป็นคณะเลยพูดง่ายคณะพระป่าจาก หาดใหญ่ว่างั้นเถอะมาทำบุญกัน อาตมาก็เดินทางมาด้วย เรียกว่ามาฟรี <laughs> กินฟรีกินฟรีหลายวันทีเดียวนะ เอาล่ะแล้วก็พอขากลับเขาก็แวะส่งอาตมาที่กรุงเทพใช่ไหม ก็เขาเดินทางไปที่นู่น ก็มีความสุขดี ระหว่างทางเนาะได้รู้จักมักคุ้นได้ ทำความดีได้ทำบุญกุศลได้สนทนาธรรมกันได้รู้จักหลายๆคนมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกันเป็นเรื่องที่ดีงาม แต่ ประเด็นของพระพลก็คือระหว่างที่เราไปอยู่มุกดาหารเนี่ยโดยอาศัยวัดของท่านอยู่เนี่ย ซึ่งตอนนั้นวัดยังไม่ได้ดังอะไรมากมายนะยังเพิ่งก่อสร้างใหม่ๆยังไม่ได้มีพญานาคเต็มวัดไม่ได้มีพระอินทร์องค์ใหญ่ๆอย่างนั้น เพิ่งเริ่มต้น ความตั้งใจตรงนั้นเนี่ยเขาจะทอดพระป่าเพื่อจะสร้างเจดีย์บรรจุ พระพุทธรูปที่เขานิมิตเห็น อ่าอยู่ตรงนั้นได้พักหนึ่งละ เขาบอกว่าเป็นเจ้าวาดอยู่พักหนึ่ง แล้วอยู่ๆก็มาบอกญาติโยมว่าฉันนิมิตเห็นนะ ว่ามีพุทธรูปอยู่ตรงนี้ ไปขุดก็ไปเจอเพราะอะไรไอ้พวกคนที่ สั่งให้ขุด กับคนสั่งให้ฝังเนี่ยมันคนเดียวกัน ประโยคที่ว่าสั่งให้ฝังคนเดียวกันเนี่ยอาตมาคาดการณ์นะ แล้วมุกแบบเนี้ยเขาก็แบบทำบ่อยๆมาก ไปบอกให้ขุดตรงนู้นตรงนี้นั้น ซึ่งพระรูปก็ไม่ได้สวยหรูอะไร ก็หาซื้อที่ไหนก็ได้ เอาเป็นว่าเขาบอกเขานิมิตอ่ะนิมิตก็นิมิต แล้วก็หางบประมาณมาสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุ พุทธรูป จำตรงนี้ดีโยมนะ พุทธรูปองค์นี้นะสำคัญกับเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟัง เรื่องนิมิตเนี่ยเป็นคำเลี่ยงบาลีของพระ บางรูปอ้างเขาว่านิมิตแทนที่บอกว่าฉันเข้าฌาน ฉันมีตาทิพย์เห็นไม่พูดเพราะถ้าพูดแบบนั้น ตรงๆเนี่ยมันจะอาบัติตรงๆใช่ไหม คนก็จะตำหนิได้นิมิตเนี่ยนิมิตตอนไหนอะตอนทำสมาธิเหรอ หรือบางคนใช้คำว่าฝัน เมื่อคืนฉันฝันว่า มีตาประขาวนะ เดินออกมาจากศาลา เดินไปตรงจุดนู้นแล้วชี้ให้ขุด ฉันก็เลยบอกให้พวกเธอขุด เนี่ยมุกเดิมๆเลย ไม่ขุดก็งมเนาะดีก็ไปโยนลงไปในน้ำน่ะเมื่อปีสองปีที่แล้วคนโยนหรือคนสั่งให้โยนกับพระนั่นแหละ วันดีคืนดีก็หลอกให้โยมไปงม บางทีงมไม่เจอไปงมเองถึงได้เจอ โยมก็ศรัทธาเหลือเกิน เอาละ ระหว่าง ที่เราพักอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็มีการทัศนศึกษาในละแวกนั้น มีจุดสองจุดโยม ที่น่าสนใจคือจุดที่มีไข่พญานาค มีเพชรพญานาคมี อะไรทำนองนั้นน่ะ ที่บ้านหลังหนึ่งแต่ไม่หมดเลยมีไข่พญานาคสีสันแปลกๆ ก็มันก็คือแก้วปกตินี่แหละ คนอุปโลกเป็น ไข่พญานาคเป็นแก้วพญานาคไป หรือหินที่บรรจุไข่พญานาคภายหลังก็มาแฉกันใช่ไหม ว่ามันทำมาจาก ประเทศ ข้างบ้านเรานี่แหละ คนลาวทำอะไรเงี้ย เอาหินมา ทำให้มันแตกใช่ไหมฮะทุบให้แตกแล้วก็ทำให้ ตรงกลางมันกลวงแล้วก็ เชื่อมปิดนะฮะไอ้ตรงกลวงตรงนี้แหละเอาไข่เอาอะไรต่างๆไข่พญานาคที่อ้างถึงเนี่ยจริงๆก็คือแก้วหรือพลาสติกอะไรก็แล้วแต่ใส่ลงไปนะสวยๆ ขายกัน ตรงตลาดอินโดจีน ตลาดที่ อยู่ฝั่งไทยนะเชื่อมต่อไปยังฝั่งลาวได้ ข้ามฝั่งอินโดตลาดอินโดจีนไปก็เป็นฝั่งลาวแล้ว มีขายเยอะแยะเลย อันเนี้ยส่วนหนึ่ง เอาละญาติโยมหลายๆคนก็ ไป เคารพศรัทธา แล้วก็ซื้อ ไอ้หินที่ว่าเนี่ยหรือไข่พญานาคที่ว่าเนี่ย สารพัด แล้วแต่ใครชอบ อาจจะมาก็ฟังแล้วก็ดูไป ระหว่างที่เรานั่งรถไปด้วยกันเนี่ยท่านก็เล่าเรื่องอภินิหารของท่านอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ซึ่งฟังดูแต่มันก็ทำแม่งแม่งละ ว่านี่มันโอ้อวดเหลือเกิน ว่าเขาไปปราบผีตรงนู้นปราบผีตรงนี้ แก้กรรมให้คนนั้นคนนี้ อ่ะ ก็ฟังไป ก็มีญาติโยมก็เปิดโอกาสให้อาตมา บรรยายธรรมในเรื่องเดียวกันแต่มันก็พูดถึงคัมภีร์พูดถึงคำสอนพูดถึง พระพุทธวัตรหรือพูดถึงหลักการแหละคือพูดเรื่องเดียวกัน แต่คนละมุม ไอ้มุมของเขาอ่ะคือพูดเรื่องเขาสามารถนู่นนี่นั่นที่จะจัดการเรื่องผีสางเทวดาต่างๆอันนี้ ไตเติ้ลนะโยมยังไม่ลงรายละเอียดจริงๆ พอกลับมาถึงวัดในคืนนั้น คืนก่อนที่เราจะกลับหาดใหญ่กัน โยมอาตมามีเรื่องจะเล่า เล่าอะไรอ่ะ เนี่ย อาตมาเห็นนะ ว่ามี พญานาค ตามมาด้วย เนี่ยเนี่ยมาอยู่กับเราเนี่ย มีโยมท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงทำท่าสั่น อืม โยมคนนั้นน่ะ ร้องห่มร้องไห้เลย ผู้หญิงคนนั้น แล้วก็บอกว่าเนี่ย ผู้หญิงเนี่ย มีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับพญานาค ภายหลังผู้หญิงก็ร้องห่มร้องไห้ก็บอกว่าฉันไปซื้อขายพญานาคมาอย่างนู้นอย่างนี้ ก็เลยฮือฮาว่าท่านเก่ง ท่านเห็นพญานาค อ่าอันนี้นะประเด็นนะ แล้วยังไงต่อล่ะ อาตมาก็ เสร็จจากตรงนี้เนี่ยมันก็ถามว่าเฮ้ยผู้หญิงนั้นเป็นยังไงอ๋อเขาไม่ค่อยสบาย <laughs> คณะที่มาด้วยกันเขาไม่ค่อยสบาย สติสตังค์ไม่ค่อยสมประกอบ เขาเป็นอย่างนี้แหละ อ๋อเหรอ เอาละ ช่างมัน ส่วนวัยรุ่นอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเนาะ ระหว่างที่เดินทางไปด้วยกันเนี่ยพระรูปนี้ก็หรือเรียกว่าพระพลนั่นนะก็ไปคุยกับวัยรุ่นเนาะซึ่งมีอยู่สองคนผู้ชายผู้หญิง ทั้งสองคนเป็นแฟนกันด้วย เขาก็ทักน้องผู้หญิงคนนั้นว่า เนี่ย มีเด็กตามมาด้วยนะ แล้วก็งงสิมีเด็กตาม สงสัยว่า แม่ ไปทำแท้งหรือเปล่าหรืออะไรทำนองนี้อะไรอย่างเงี้ย น้องเขาแบบ งงๆก็โทรไปถามแม่ แม่ก็ยอมรับนะ อาจจะทำแท้งหรือว่าแท้งลูกก็ไม่แน่ใจ นะสรุปก็คือว่าน่าจะเป็นพี่สาวหรือพี่ชายของเขา เขาก็เชื่อในแง่หนึ่ง คืออ้างทำนองว่าตัวเองมีตาทิพย์อะแต่ไม่พูดคำว่าตาทิพย์โดยตรงนะ บอกว่าตัวเองเห็น นิมิตเห็น คือเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ย แต่ไม่ได้บอกว่าตาทิพย์หรือตาเนื้อเอาว่าเขาเห็นแล้วกัน อันนี้โยมลองสังเกตดูสิ การอ้างว่าตัวเองเห็นอะไรบางอย่างที่ เหนือประสาทสัมผัสปกติ โดยไม่ได้บอกตัวเองตาทิพย์นะ อันนี้มันเรียกว่าปาราชิกไปแล้ว อ้างคุณวิเศษที่ไม่มีในตัวตน นะตอนนั้นอาตมาก็รู้แล้วว่าท่านไม่ใช่พระที่ดีอะไร ถามว่าคุณรู้ได้อย่างไรคุณเห็นได้อย่างไร ถ้าคุณไม่ใช่ความสามารถทางจิต แล้วคุณมีคุณก็เล่าให้โยมฟังในแบบที่ทุกคนได้ยินเหมือนกันหมดอ่ะ เสียงก็แตกสิโยม บางคนก็ศรัทธาโอ้ศรัทธาเหลือเกินคนไหนที่มีปัญญาเนี่ยคนไหนที่เข้าใจหลักการหลักธรรมเขารู้หรอกว่าพระรูปนี้ กำลังสตรอเบอรี่ กำลังโกหกหน้าด้านๆ ก็เสื่อมศรัทธา ก็ตั้งใจว่าจะไม่มาวัดนี้อีกแล้ว แต่มีนะคนที่ศรัทธาเขา ต้องบอกว่ามี อาตมาก็มีโอกาสได้คุยกับวัยรุ่นทั้งสองคนเราทำความเข้าใจให้เขารู้ให้เขาทราบว่าทำไมยังไง เขาก็เข้าใจระดับหนึ่ง ตอนนั้นยังไม่ได้บอกว่า พระรูปนี้เป็นพระขี้ช่อนะ เขาโกหก เอาง่ายๆ ตรงไปตรงมาคือโกหกหลอกลวงญาติโยม โกหกไปทำไม ก็เพื่อให้ญาติโยมศรัทธา เพราะเรื่องนี้พิสูจน์ไม่ได้ถูกไหม คนที่เชื่อ ก็เชื่อ ทั้งทั้งที่อีกฝ่ายไม่ได้พิสูจน์นะ คือพระไม่ได้พิสูจน์ว่ามันเป็นยังไง ฝ่ายที่ไม่เชื่อก็ไม่มีสิทธิพิสูจน์หรือไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงว่ามันไม่จริง ก็มีแต่เชื่อไม่เชื่อ มุกเนี้ย คนขี้ชอบไม่ว่าเป็นพระหรือโยมมักจะอ้างกัน มีความสามารถพิเศษทางจิต เห็นผีติดต่อกับผีได้ ได้ยินเสียงลึกลับต่างมิติ ติดต่อกับภพภูมิอื่นได้ สารพัด เพื่อ เรียกร้องความสนใจเพื่อสร้างความศรัทธาเลื่อมใส พูดง่ายคือ เพื่อเงินทอง เพื่อชื่อเสียง ยอม สละคุณงามความดี ยอมสละมโนสำนึกในใจ เพื่อให้ได้เงิน จึงไม่แปลกที่วัดนี้จะมั่งคั่งร่ำรวยสร้างนู่นสร้างนี่และมีชื่อเสียงมากมายเพราะเล่นมุกแบบนี้ ขู่ให้คนกลัวว่ามีเคราะห์นะต้องมาแก้กรรมมาสะเดาะเคราะห์ มาทำพิธี ไอ้ทำพิธีเนี่ยมันต้องเสียตังค์ถูกไหม วีรกรรมก็ไม่ได้จบแค่นี้นะมีคุณหมอท่านหนึ่งที่เป็นโยมอุปถากอาตมาเนี่ยก็เล่าให้ฟัง ท่านรู้จักพระรูปนั้นรูปนี้ไหม อ๋อเหรอรู้จักรู้จัก โยมรู้จักโยมเคยไปทำบุญ ไปทำบุญที่วัดวัดหนึ่งซึ่งพระรูปนี้เป็นลูกศิษย์ เขาก็ขอบงขอเบอร์ คุณหมอก็มีที่ที่หนึ่ง ที่ยังขายไม่ออก อยู่ย่านใกล้ๆวัดนี่แหละขออนุญาตไม่เอ่ยนะ ว่าอยู่ตรงไหน ยังขายไม่ออก อยากขายที่ พระก็บอกจะทำพิธีให้ ก็เลยพาคณะมาสามสี่รูปจากมุกดาหารน่ะนะมาสวดให้ แต่ต้องจ่ายตังสามสี่หมื่นบาทในการทำพิธีก็แค่สวดอะโยม ต้องจ่ายอะมีค่าตัวด้วย คุณหมอเลยไม่ศรัทธา เพราะมองว่าพระรูปเนี้ย เห็นแก่เงิน และที่สำคัญสวดเสร็จที่ก็ยังขายไม่ออกขายไม่ได้แต่ถ้าขายได้ว่าไปอย่างใช่ไหม ถ้าใครไปติดตาม เฟซบุ๊ก ของท่าน ก็คงเห็นนะว่าท่านให้หวย เลี่ยงไม่ได้เลยให้หวยถามว่าคุณรู้ว่าหวยออก แต่ละงวด หวยลาวใช่ไหม หรือหวยอะไรก็แล้วแต่ละคุณรู้ได้ยังไง คุณเป็นพนักงานอยู่ในนั้นเหรอ คุณเป็นเจ้าหน้าที่เหรอ หรือคุณเป็นคนสั่งให้มันล็อกหวยนั้นหวยนี้เลขจะออกอะไรต้องมาถามคุณก่อน นี่แหละโยม คนพร้อมศรัทธาเพราะคนงมงายมาแล้วไอ้คนงมงายกับศรัทธาไปวัดไหนให้หวยแม่น มันจะไม่แม่นได้โยม ก็ให้สิบคนร้อยคนพันคนก็ต้องมีคนถูกถูกไหม ให้เลขไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย ไอ้คนไม่ถูกก็บอกว่าเว้ย บุญไม่มี